ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร FC ช่องหนุ่มอุบลคนตะการทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามพ่อไฮโลนะครับผมหลังจากที่พ่อเราก็ประสบอุบัติเหตุควายส้นนะครับผมบ่สำบายก็เริ่มอาการดีขึ้นหลายเติบเนาะพ่อเนาะตอนนี้ก็
ครับดีขึ้นแล้วล่ะครับ
ไปค้าไปขายได้แล้ว
ไปได้แล้วครับ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนครับพ่อ
ไป ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะพ่อ
พอไฮโลครับ
พ่อไฮโลเนาะพ่อเนาะ
ครับผมของ
ที่ตั้งเฮาอยู่ไส
ที่บ้านเลขที่40หมู่12ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองขอนแก่นครับ
ครับเบอร์โทรติดต่อครับพ่อ
089-618-1589 ครับ
ครับผมเป็นจังไดพ่อไปโอ้เนาะอันตรายเนาะไปน้ำตลาดนัดกระไดคันเฮาบ่ระวังเนาะ
แม่นครับอันตราย แม่นมันไปเผลอให้มันปิดหลังให้มันครับ
เป็นจังไดก็เหตุการณ์เว้าให้พี่น้อง
เหตุการณ์ก็คือซื้อ กล้วยน้ำมูอุบลก็เลยนัดกันมาส่งอยู่อันตลาดบ้านเชียงหวางยโส
ครับ ครับ ครับ
พอดีก็ซื้อแล้วก็จ่ายเงินก็เลยยืนหันหลังให้
อืม
กล้วยตัวนั้นมันเป็นกล้วยเนื้อแล้วมันตื่นมากก็บ่เห็นมันก็เลยมาด้านหลังครับ
ครับ อืม
มาด้านหลังก็มาส้นล้มลงมันก็ส้นอีก10 กว่าเทื่อ
อืม
ก็สะโพกกระดูกสะโพกหักสองข้างครับดูขาแตกครับ
สะโพก ไปรักษาตัวจักเดือนก็พอ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าตอนนี้ก็
ครับ ดีขึ้นแล้วครับ
80-90% แต่ว่ายังยางแบบเดียงดุบเดียงดุบเล็กน้อยเอา
ครับ ยังว่าท่านเต็มปานใดครับ
อันนี้ก็ให้พี่น้องระวังเนาะไปอย่าหันหลังให้
ครับผม ให้ระวังมันก็เอาแน่นอนว่าได้
ทั้งวัวทั้งควายนะครับเอาแนวบ่นอนบ่ได้
แม่นครับ
เอาแน่นอนบ่ได้นะครับผมก็ระมัดระวังนะครับผมมันเกิดอุบัติเหตุได้เอา
ครับ
มื้อนี้มีเปิดราคาให้พี่น้องจักโตพ่อ
เปิดอยู่สองแม่นางไอ้สามแม่นางครับอีกแม่ลูกครับ
ครับผมนะครับผมเอาแม่ลูกโคมแรกเลย
ครับ
เว้าเรื่องราคาเลยพ่อจักบาท
แม่ลูกนี่เปิดไว้อยู่270,000ครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัยลูกที่เขา7
270,000
เดือนครับแม่ท้องที่เขา5 เดือนครับ
แม่ท้องตัวใดพ่อ
ท้องเจ้าสั้นมีใบหลอดครบมาทั้งแม่ทั้งลูกครับ
โอ้นี่เนาะโอ้ลูกบิ๊ก
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ตัวแม่บ่พ่อ
ตัวแม่ครับ
ลูกบิ๊ก7 เดือนสิเขานะครับผม
ครับ
แล้วก็แม่ท้อง
แม่ที่เขา5 เดือนครับ
5 เดือนเจ้าสั้น4
ท้องเจ้าสั้น
เดือนกว่า
ครับมีใบมีหลอดรับประกันหมด
ควาย ลูกแรกบ่พ่อ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
ประกันท้องบ่พ่อ
ประกันครับ
ประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับประกันท้องประกันตำหนิหมด
ตรวจให้ ประกันตำนี้เบิดประกันท้องสูงเท่าใดครับพ่อแม่นี่
สูง 138บวกอยู่ครับ
138บวกนะครับผม
38 39 ตีไป38
3 ประมาณเนาะพ่อเนาะ
ครับรับประกันว่าต่ำกว่า38ครับ
อันนี้ ครับรายละเอียดลำตัวโอ้ท้องลงแล้วตัวนี้ ลูกก็งามนะครับพี่น้องมึงครับนี่
ลูกเป็นดื้อ 70,000ครับราคาห้อง
270,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับคุยกันได้
เป็นควายสาวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อโอ้ นี่นะครับสวยๆเลยเดี๋ยวไปไล่ลูกแล้วมาให้เบิ้งมีเอกสารครบนะครับผมใบหลอดทั้งแม่ทั้งลูก270,000นะครับผมลูก6 เดือนกว่าครับ
ครับ
นี่
เขา 7 เดือน
ซื้อ 2 บวก 1ครับ3ในท้องเด้อพี่น้องเด้อควายพึ่งลูกแรกนะครับผมนี่ เบิ่งหางตำหนิสำคัญรับประกันเนาะพ่อเนาะ
รับประกันหมดครับรับประกันตำหนิหมด
นี่ เบิ่งเล็บนะครับผมเล็บหนาเล็บม่นเล็บน้อยกอดนะครับผมเขาก็สิเบิ่งรายละเอียด ชัดๆนะครับเพราะว่าเปิดราคาหนาคอกเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งบันท้าย ตัวท้องแล้วบ่พ่อ
ตรวจแล้วครับผม
ตัวท้องผ่านแล้วเนาะ
รับประกันให้ครับผม
นี่อ่างครับควายแม่สาวแต่ว่ามี ควายลูกแรกแต่ว่าอ่างนะครับผมเริ่มอ่างแล้วท้องแล้วก็ติดท้องแล้วอู้หนาเขา นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ หน้าเขาเปิดนี่เบิ่งกันเขาก็ได้เพิ่งมีกันเดียวเองนะครับผม
ลูกแรกลูกสองในท้อง
นี่ลูกแรกเบิ่งง่ายๆนะครับผมนี่ เบิ่งดูแข้งดูขาเขาเป็นควายสายใดก็พอ
แม่มันนี่บ่รู้ครับเพราะว่ามันเป็นควายเก่าน้ำซื้อขึ้นมาครับ
ควายเก่าเฮา
ครับ
อ๋อ
น้ำซื้อขึ้นมาจะสกล
มาแต่สกล
เพราะว่า ครับตัวนั้นมันเสื่องออกไปจากเฮานี่แหละ
อ๋อซึ่งบิ๊กอุทัยจางเข้าไป
ครับแต่ว่าในท้องนี่มันจังเขาเจ้าเสื่องมาแต่สกล
อ๋อซึ่งเจ้าสั้นนะพี่น้องเด้อ นี่ความงามเบิ่งเอาพี่น้องคนจะซื้อเด้อมาเยี่ยมมาชมขอบพ่อเล่าหามักตัวอื่นก็ได้
มาเยี่ยมชมอยู่คอกก็ได้หลายเป็น10กว่าอยู่
มีหลายตัวนะครับพี่น้องมี10 กว่าตัวพุ่นละแต่ลูกนี่ก็โอ้พอแห้งแล้วพี่น้อง โอ้ลูกเรา บาดนี้ไปเบิ่ง
งาม
แม่สาวเนาะพ่อเนาะบาด
แม่สาวครับ
ไป เอาเท่าละตัวเนาะพ่อเนาะ
เอาแค่ละตัว
เบิ่งครับเนี่ยยางเริ่มปกติแล้วเนี่ยโอ้รักษาเดือนกว่าถือว่าฟื้นฟูได้เร็วนะครับพี่น้อง นี่พ่อเล่าก็เบิ่ง ลูกแข้งดูขาลูกเบิ่งครับพี่น้อง บาด6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่สิว่า120แล้วบ่พ่อนี่6 เดือนเนี่ย
ได้อยู่ครับผมวัดเบิ่งได้120บวกอยู่
ได้120บวกล่ะ
แม่นครับ
โอ้สูงดีเนาะ
ขามันไง
ขาใหญ่ดี
หนังข้อกันหยอก
เบิ่งครับ หนังหนาพร้อม เบิ่งเงาหางพี่น้อง 270,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าท่านกินหัวอาหารเสร็จ
แต่นี่ก็ถือว่าพัฒนาการมาดีโอ้ยแม่สาวมีแต่โต ออนลอนแอนแลนดีขนาด มีแต่ตัวงามอ้วนดีแหละ ตัวนี้ควายเก่าอยู่บ่หรือว่าควายใหม่
ตัวนี้กล้วยมาใหม่ครับมาว่า
ควายซื้อมาใหม่
มาก่อนครับ
บ่ได้นำซื้อควายเก่ามา
บัวครับ
โอ้ย
ตัวนี้ซื้อน้ำมู101เพราะว่าลูกบัวเงินครับ
บัวเงิน
แม่นของเสี้ยนเป็ด
บัวเงินของเซียนเป็ด
แม่นครับ
ร้อยเอ็ด
กล้วย2 ปีกว่า
สายใดบัวเงินขอ
ไปเงินอุทัยครับเป็นลูกเงินอุทัย
สายเงิน นี่นะครับ ราคาได้พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้170,000ครับ
170,000
ครับราคาคุยกันได้อีก
คุยกันได้อีก
รับประกันตำหนิหมดทุกอย่าง
สูงเท่าไรพ่อ
สูง137 38ครับ
137 138ควายสาว
ครับควายสาวครับ
ควายสาว ยังมันเดพ่อทับเนาะพ่อ
บ่ท่านใดพ่อทับครับ
ฟันยังนมๆอยู่แมันบ่
บ่ได้แขวแล้วครับ
เลยแควหรือบ่
ครับได้แขวแล้ว
พอดีที่สั่น
ควาย2 ปีกว่าแล้วครับ
พอดีไก่แล้วเนาะสันเนาะ
ควายสาวพร้อมที่ผสมนั่นแหละ
สาวพร้อมผสมเนาะ
ครับสาวพร้อมที่ผสม
ได้แขวพอดีนะครับคู่หนึ่งนะครับผม
ครับ
103
738
ราคา
ราคา 170,000ครับ
170,000ต่อรองได้ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ว่างๆครับ
หันได้ร้อยทับตัวล่ะ
บัว แต่ถามเขาคักแล้วล่ะว่าท่านได้ผสมนี่เจ้าครับ
ครับพ่อลูกพอพันธุ์ดีพร้อมนะ
ลูกพอบัวเงิน
บัวเงิน
บัวเงินเป็นลูกของเงินอุทัยว่าเป็นกล้วยเส้นเป็ดล่ะไอ้ตามหมู่เขาบอกมาเนาะ
ลูก ครับ ครับพ่อ ครับพ่อ นี่หน้าเขานะครับผมอัตลักษณ์นะครับผมกระดูกแข้งดูขาอ่องเอิงชัดเจนนะครับผมนี่ ไก่สีพอดีผสมแล้วพี่น้องได้เขียวพอดีควาย
ครับบ่โดน ก็ได้ผสมได้
ได้อายุพอดีพร้อมทับนะครับผมแต่ว่าอ่างเลิกดีนะพี่น้อง ลำโตเลิกนะครับผม
ครับ
หนางามพี่น้อง170,000ครับพี่น้อง
170,000ราคาคุยกันได้อยู่
ต่อรองได้อีกนะครับผม มักตัวใดกะมาเบิ้งเอาอันนี้คือทายให้พี่น้องเบิ้ง เบื้องต้นนะครับผมมาเยี่ยมมาชมคอก มันมักตัวใดกะจังมาเลือกซื้อเลือกหาเอามีหลายราคาหลายแบบ
หลายราคาครับ
ราคาล้านก็มี
แม่น
หลายแสนก็มี
ราคาต่ำแสนก็มี
<laughs> เอาโอเคตำนี้ก็รับประกัน
รับประกันตำหนินำครับ
ครับพ่อ
ว่ามีตำหนิยัง
ตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
ครับรับประกันให้ได้
ครับผม
ไปปีนึงมีตำหนิเอามาคืนได้
เอามาขึ้นเลยปีหนึ่งเนี่ย
ครับแล้วให้ปีนึง
<laughs> รับประกันให้เลย เอาตัวต่อไปพ่อ
ต่อไป
เอานะครับตัวต่อมา ตัวนี้ยังสาวหน่อยอยู่ดอกนี่
ตัวนี้16 เดือนกว่าๆครับ
เพิ่ง16-17 เดือนนี่เขาเพิ่งมีหล่องสองหล่องหนึ่งเองนี่
ครับ ครับ
โอ้แต่ว่าเยอะดีตัวนี้ สนเข้าไหมบ่พ่อ
บัวครับมันบ่ท่านได้เป็นเชือกเท่าใด
โอ้บ่เป็นเสือกควายบ่ได้ผูกบ่ได้ล่าม
ครับค่อยบ่ค่อยได้จับบ่อยๆ
ควายตัวนี้ฟันน้ำนมอยู่นะพ่อตัวนี้
อันนี้ค่อยน้อยๆอยู่ครับ
ยังแน่นๆเลย
ค่อย16 17 เดือนนึง
เอ้ยฟันน้ำนมยังแน่นๆเลยพี่น้องนี่
มันเป็นลูกอันตามหมู่เขาเอาออกมาให้นะมันเขาก็ว่ามันเป็นลูกของอีทองดำอยู่น้ำนวพลครับ
อ๋อท้องดำ
เป็นลูกของใหญ่กาฬสินธุ์
ตัวนี้
เช็คประวัติได้ครับผม
ลูกนี้ลูกใหญ่กาฬสินธุ์ผสมจริง
แม่นครับ ผสมจริง
ใหญ่กาฬสินธุ์
แล้วก็แม่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่น้ำนวพลดิ
อ๋อ
อีทองดำเหมือนกัน
กะค่ายว่าใหญ่กาฬสินธุ์นี่ละฟาร์มใหญ่กาฬ
ก็ตัวนี้ก็คือลูกใหญ่กาฬสินธุ์เลย
ลูกใหญ่กาฬสินธุ์แล้วก็ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ยังอยู่น้ำฟาร์มของพี่นำบ่พ้น
แม่กับแม่ก็อยู่หันเลย
แม่ก็อยู่หันอีก
แม่152เขาว่า
ปาดแม่152เราสูงเท่าใดละพ่อเนี่ย
138บวก
38ราคาเลยพ่อ
ราคา270,000ครับ
270,000โอ้ตัวนี้เป็นควายอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ
แข้งขาดีแข้งขา
โอ้ยสูงดีเนาะพ่อเนาะ
ใส่เนาะ สูง
โอ้นี่
ขานี่มัดกัน
เบิ่งครับพื้นท้องห่างๆจากขี้ดินนี่เป็นตะสูงไปหนาขนาดนี้เบิ่งโอ้พี่น้อง
ตอนขาเงาดี
ควาย16 เดือนนะครับ
6 เดือนกว่า
16-17 เดือนนะครับผม นี่ฟันน้ำนมยังแน่นๆโอ้ลูกใหญ่กาฬสินธุ์ครับตัวนี้สายปูเบิ่ม ใหญ่กาฬสินธุ์เราเป็นลูกปูเบิ่มนะครับผม
ครับ ครับ
นี่เบิ่งถ่ายขวัญกระตกสวงความตัว
โตเรานี่เป็นลูกที่ท้องดำแม่ท้องดำ
แม่ท้องดำสูง152
ครับตามประวัติหมู่ว่าเช็คประวัติได้น้ำนาวพ้นอยู่ครับ
ครับพ่อโอ้ควายสาวแห่งอนาคตอีกโตเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับหางยาวขอขาดี ที่สำคัญเป็นตาสูงย้อนมันขายาวนี่ล่ะพี่น้อง
ครับตอนขามันเหี่ยว
ท่อนขานะครับคอขายาวๆนะครับผม
มันเข้าตำราผมมักนั่นล่ะ
ครับพ่อโอ้ดูแข้งดูขาเด้อพี่น้องเบิ่งครับเล็บม่นนะครับผมเล็บน้อยกอดนะครับผม หน้าตาดีนะครับผม หน้าสวยครับตัวนี้
ตัวนี้อนาคตไก่อยู่
โอ้ควายแห่งอนาคตอีกตัว270,000ต่อรองได้
150 กว่าได้อยู่
บ่มีดอกตำหนิพวกนม
รับประกันให้หมดครับ
เนาะพ่อเนาะหางดงหางดอก
คือออกจากนี้ผมรับประกันให้ปีนึงครับ
รับประกันให้
แม่นรับประกันให้ปีนึงแต่ว่าเจ็บป่วยภายในนั่นก็คือรับให้เดือนนึง อันนี้คือของอยู่นี่คือมันเป็นราคารับประกันให้ได้อยู่
ครับพ่อ
คือกันเป็นของป่วยของหยังคือสิบ่เอามาขายเลยปล่อยให้ตายไปเลย
<laughs> แม่นพ่อ
ก็เลียดตวนคนซื้อคือกันครับ
เสียเฮาเนาะพ่อเฮาบ่ขายผู้ขายเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยว ครับ
บ่ได้หากินมื้อหนึ่งมื้อเดียวเนาะของเฮาค้าขายตลอดชีวิตเราก็ว่าได้
แม่น แม่นครับ
เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าควายอยู่นี่แต่ละตัวก็เช็คประวัติได้หมู่พวกเขาก็บ่ตัวแต่เขาหามาให้4 ปี 5 ปีแล้วแต่เขาหาให้อยู่นี่
ครับพ่อ
ก็เชื่อใจกันได้เยอะ
นี่นะครับผมเช็คได้รับประกันก็คือเอาให้ผู้ขายสบายใจ
ครับ แม่นแต่ว่าดีเลี้ยงไปอาทิตย์นึงก็เอามาคืนให้ค่าเลี้ยงพร้อม
อ่า อ่า
รับซื้อคืนให้พร้อม
<laughs>
เอาแบบให้ลูกค้าสบายใจได้
เออ เอาผู้เลี้ยงแบบบ่ผิดหวังแน่นอน
แม่นครับ
คันได้ซื้อขายก็พอเนาะพ่อ
เอาไปแล้วกินยาบ่เก่งหรือมันนิสัยบ่ดี
อ่า
ก็โทรบอกรับให้อยู่อันนี้คืออาทิตย์นึง
อ่า
รับขึ้นให้เขียนค่าเลี้ยงให้พร้อม
อ่า นี่โอ้
มันดีไปแล้วก็ปล่อยโอกาสให้ลูกค้าเพิ่นไป
ให้มันไปต่อได้เอาง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับ
นี่270,000เด้อพี่น้องตัวนี้
270,000คือขายไปในราคาอิงตลาดนี่แหละครับบ่ได้ขายเกินตัว
ครับ ก็ตามคุณภาพเกรดพันธุกรรมเขานี่ละ
ครับ ขายไปตามคุณภาพคือมันได้มาไหมมันก็บ่ทันได้เลี้ยงไงจนว่าเป็นสีแสงออกสีออกแสงดอกกินหัวหารก็บ่ทันได้เก่งครับ
ครับ หันได้อ้วนหันได้เต็มที่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับ
ยังต้องเติมอีกนะครับควายมันยังต้องแต่งโตอีกนะครับผม
แม่น ครับ
ก็แล้วแต่ผู้มักแหละวะ
ผู้เลี้ยงไปเดือน2 เดือนมันบ่ใหญ่ก็โทรมารับให้รับขึ้นให้ครับ
ครับพ่อ
ว่าแต่อย่าไปล่ามไว้มือละหลักตากแดดอย่าสั่นบ่เอา
<laughs> อย่าไปจอยก็เก่ามันบ่พ่อโอ้ยมันอ้วนก็เก่าได้เอาไปนี่
แม่น ผมว่าต้องเลี้ยงดีกว่าผมอยู่แล้วล่ะผมมันคนผู้เดียวมันกล้วยหลายตัวครับดูแลบ่ได้
ครับพ่อ นี่นะครับผมสำหรับสาวตัวนี้ถือว่าควายอนาคตนะครับผมย่องต้องเบิ่งยาวๆนะครับผม
เบิ่งเอาคืออันนี้ก็คือบ่ได้หลอกขาย
ครับพ่อ
ครับให้มาเบิ่งตัวจริงเอาอยู่น้ำคอกก็มีเป็น10กว่าอยู่ใส่ไง
มาเบิ่งเอา คันตัวนี้บ่มักก็มาเบิ่งเอาอีกตัวใหม่มีให้เลือกอีกนะครับผม
แม่น ขายหมดทุกตัวครับ ถ้าได้ราคาคือบ่ได้ว่าบ่ขายขายหมด
ครับพ่อ โอเค
แต่ซุมนี้มันเป็นไส้น้อยไส้ใหญ่ก็คือยกคอก มาเบิ่งเอาซุม150ก็มีพอได้เบิ่งอยู่ดอก
เดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งแต่ว่าเรื่องราคาค่อยมาคุยกันแต่พวกนี้คือให้เบิ่งราคาที่น่าจะเอาไปต่อยอดพวกนี้นี่ควายสาว
ครับ ครับผม ครับ อันนี้ ครับ
คันผู้มักควายสาวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กับแม่ลูกจังซี่เนี่ยเอาโอเคบาดเดี๋ยวจะไปเบิ่งสายต่าง
ครับ
มีอยู่ตัวหนึ่งสำหรับผู้ใดมักควายสายที่จะเอาไปเฮ็ดควายให้บีดนะครับผม พอแล้วก็มีตัวหนึ่ง นะครับพี่น้อง โอ้นี่หลายมอนว่าบ่หลายควาย10 กว่าตัว เดี๋ยวจะทายให้เบิ่งอีกนะครับผมอีกเทื่อน้อยๆนี่จังซี่ได้พ่อ
น้อยนี่ก็กำลังอนุบาลอยู่ครับมันก็เป็นลูกมีตระกูลอยู่โตอยู่แต่ว่าก็มาคุยราคาอยู่คอกเอา
แต่ยัง อยู่คอเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ มาคุยอยู่คอก
คัน
ครับ
ยังวันพร้อมเอาง่ายๆยังวันเดียว
ครับมันมาใหม่ท่านสมบูรณ์มันก็ของก็ได้มาก็
มาใหม่
ว่า7-8 เดือนมีใบหลอดหมดอยู่ดอกตัวที่ครับตัวนี้หน่อยสั่น
โอเค เดี๋ยวมีอีกคลิปจะให้เบิ่งแบบอีกตั้งหากพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ครับ
แต่คือพวกนี้พร้อมที่จะให้พี่น้องเอาไปต่อยอดได้นะครับผมนี่
ครับ
แม่นี่บัด
รู้ไหม
โอ้ย ควายลูกผสม แต่ว่ามอนผสมพาไทยเด้มูลาผสมจับ
ครับมูลา
ปาด ฮอตฟันน้ำนมฮอตฟันน้ำนมโลน
ฟันน้ำนมหักเล่มเดียวเก็บเล่มเดียวเล่มสองมาด้านหัก
มา
ตามที่จริงมันดีหักอีกเล่มสองหรือว่ามันของก็หักเล่มเดียว
โอ้ย ควายฟันน้ำนมพี่น้อง2 ปีกว่าหมอนถึง3 ปีซ้ำ โอ้มาอีหละปาด
หางดำตัวนี้หางบ่ดอก
โอ้ ย จักบาทพ่อ
ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่270,000ครับ
ท่วมหัวเลยตัวนี้
150ครับตัวนี้
ควายสาว150
ครับฟันน้ำนมก็หักเหลี่ยมเดียวว่ามันคู่เดียวได้เหลี่ยมเดียว
เล่มเดียวพร้อมโอ้พี่น้อง เอา
น้ำเลี้ยงดีๆก็106กระดานที่รุ่นได้เยอะ
แต่ว่าเป็นมูลาพาจับเนาะพ่อบ่ได้พาไทย
พาจับ ยังครับยังบ่ทันได้พาไทย คิดว่ามันถ้ามันบ่ได้ขายมันเป็นสัตว์ก็ดีใส่ไทยนั่นแหละ
อืม
ก็ดีใส่
โอ้ย
ตัวสาย ดีไว้เนี่ยเพื่อมันออกลูกมาเป็นตัว
โอ้ย ยาวขนาดพี่น้องเอ
เลี้ยงง่ายตัว้นี้หู้ปล่อยบ่ได้ลามจักเสีย
ย สิบ่160พุ่นบ่พ่อ
อนาคตก็น่าจะถึงอยู่ครับ
บ่ถึงกับไก่เนาะ
ครับ
55นี่บ่อยู่นะ
บ่ถึงก็ว่ามันถึงเอารถก็ได้ดอก
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้มัน50มันตั้งแต่ซื้อมาได้เดือนกว่ามันนานบ่ทันได้วัดอีกเด้นี่
โอ้
ก็อาจสิสูงกว่านั้นก็ว่าบ่ช่าง
เนื้อดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เนื้อดีเป็น
ซื้อมามันชิ่งน้อยๆมันเป็นหูมั่งชิ่งเป็นหูตัดขึ้นแล้ว
ดูกแข้งดูกขาใหญ่เป็น ปกติมันสิกระดูกมันสิโผล่เนาะพวกลูกไอ้ควายสายไอ้ควายพวกจับพวกมูล่านี่แต่ว่าตัวนี้เนื้อดีพี่น้อง
ครับ แม่น ตัวนี้น่าจับอยู่กันผู้มักสายตั้ง
สายตางเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้เพราะว่ามันชิ่งมันก็งาม แล้วก็นิสัยก็ดีครับเพิ่น
ก็ถือว่าเชื่องแต่ว่าหันเสือกขั้นได้เป็นเสือกควายนี่
มันบ่มัน
แท่ง
ลำก็ได้อยู่แต่ว่าผมปล่อยมันเสมอ มันเป็นข้วยหัวเบาดี
หัวสูง
ครับ
นี่บ่ได้อันยกจับยกได้นี่
บ่ได้จับยกบ่ได้หัดได้หยังมันเป็นตั้งเป็นข้วยหัวเบา
อ๋อ เออแม่นบ่พ่อควาย ไอ้เขาเอิ้นว่าลักษณะดีเนาะพ่อเนาะ
ข้วยตัวนี้เรื่องไง ครับ
ควายหัวเบาควาย จังไดล่ะทรงมันดีควายเบิ่งป๊าด
ข้อมันก็ไข่อยู่ก็คิดว่าสมราคาอยู่ดอกผมก็บ่ได้เปิดกันตัว
ก็พอไปได้พอไปได้มาได้ก็แล้วแต่ผู้มักล่ะวะ
ราคานี่ก็เป็นครับ ราคาหากินได้ แม่น
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันก็ว่ากันบ่ได้ผู้เงินน้อยเพิ่นก็ว่าแพงผู้เงินหลายเพิ่นก็ว่าถูกผู้เงินพอดีก็ว่าสมเงินก็แล้วแต่ผู้มักผู้ที่ซื้อเอาล่ะ
แต่ว่ากับผู้มักสายสูงก็พอจับไว้อยู่
คันมักควายสูงใหญ่เนาะ
ครับเฮาก็จังเอามาพาไทยเอาบัด
เอา พาไทยเอาคันบ่ว่าคนมักสายต่างนี่โอ้ตัวนี้น่าจับตาเด้อพี่น้องเนื้อหนังมันมาดีพูน
หัวเบาดี
ถ่ายเบิ่งพี่น้องป๊าด อู้สูงท่วมหัวพ่อไฮเลยนี่
เลี้ยงง่าย
เนื้อดีเนาะพ่อเนาะ ถ่ายงามเนาะ
ครับ เบิ่งอยู่
เอาไปพาพอดีเลย ควายมันยัง มันสาวพร้อมแหละ ควายมันยังไปอีก
ต้องให้มันได้ลูกจักสองชุดแล้วมันอ่างใหญ่อยู่เพื่อ ผมว่ามันก็ทันได้ลูก มันก็บรรทัดหลังมันกว้างแล้วไหม
ครับพ่อ
บรรทัดหลังบ่แคบ เป็น
บรรทัดหลังนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ มันเป็นบรรทัดหลังกว้าง เป็นตัวเกิ้งอยู่
หนานะ หนังข้อ โอ้ ย่นเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับเล็บ
ตัวนี้ไล่เบิ่งประวัติแล้วนี่ เขาเดิมเขาเอามาแต่สระบุรี มันเป็นฝูงใหญ่
ครับ ควายฝูงบ่
ครับ ควายฝูงใหญ่มันมาจ่อยๆ
เชื่องเด้ล่ะเนาะ บ่ปืดๆ ปาดๆ ไคอยู่เด้
ล่ะ มันแม่
คันได้จับได้ลูบ
แม่มันก็ 160 อยู่เด้ เขาว่าฝูง โอ้ มัน 100 กว่าตัว
ป๊าด คันได้จับได้บายก็สิเชื่องสิหยังอยู่นี่
มันฮู้อยู่เด้ ผมยังบ่บายมันดอกว่ามันบ่ว่าสิขายก็ออกมามันได้
ซ้ำนี่ก็ถือว่าฮู้
แม่นครับ
ห่วย คันอัน
มันได้ราคาก็ขาย มันบ่ได้ก็บ่ขายสิ แถวมันก็บ่ได้ขึ้นเล่มเดียว หักเล่มเดียวนี่
เออ เออ อีหลี เขียวว่าจะหักเล่มเดียว
มันของก็ขึ้นเล่มเดียวนะ หักเล่มเดียว ขึ้นเล่มเดียว พอถ่ากันเลยเด้
<laughs>
มันบ่แม่น มันบ่คือควายไทยเลยเด้
โอ้ ปกตินี่ ห่วย คันควายฝูงมาสิเมินตาใส่ได้ นี่
เกิ่งอยู่
เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง ผู้ใดมักสายต่างเด้อ 270,000 แต่ก็บ่ได้เอาราคานี่ดอก
บ่
ขอให้แล้วก็มีราคา อัน
ถ้าขายบ่แพง
ราคาอัน พ่อสีคนซื้อคนขายตกลงกันได้อยู่หั่นละ ไปได้ทั้งสองฝ่ายเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับผม สี่โคมหนึ่งกับสามสาวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับที่เปิดตอนนี้ แต่ว่าทุกโตเปิด แต่จะให้เบิ่งอีกคลิปต่อไป
เปิดแต่ว่าให้มาคุยกันอยู่บ้าน
มาคุยอยู่คอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ มันเป็นควายไซส์ใหญ่
เอาบาดนี้ เบอร์โทรสุดท้าย
089
ท้ายคลิป 089
618
618
1589
1589